อนิเมะเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าประกาศโปรเจกต์อนิเมะใหม่ฉลองครบรอบ ห้า ปีที่อนิเมะนั้นเริ่มฉาย ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆอนิเมะเรื่องนี้เลยทีเดียวนะครับ โดยอนิเมะจะมาเป็นรูปแบบ The Movie ส่วนทางด้านเรื่องราวจะเป็นเรื่องราวฮันนีมูนของเหล่าแฝดห้าโดยจะเป็นเนื้อหาต่อจากหลังจบ The Movie แรก คือผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า The Movie ของเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าเนี่ยจะมีสอง The Movie หนึ่งเลยจะเป็น The Movie ที่ต่อจากซีซั่นสองแล้วก็จะเป็น The Movie ที่เป็นตอนพิเศษนะครับซึ่งบอกเลยว่าการประกาศโปรเจกต์อนิเมะใหม่เนี่ยเป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับผม ส่วนทางด้านผู้ดูแลบทนะครับจะเป็นตัวของอาจารย์เนกิฮารุบะหรือว่าผู้แต่งมังงะเรื่องนี้นั่นเอง แน่นอนว่าถ้าอาจารย์มาดูแลแบบนี้ แสดงว่าอนิเมะนั้นต้องเป็น original อนิเมะแน่นอน บอกเลยว่าไม่มีเนื้อหาหรือว่ามังงะให้ไปตามอ่านนะ เออ ใช่ เราก็แค่รอลุ้นว่ามันจะมาตอนไหน ซึ่งปัจจุบันนะครับข้อมูลเนี่ยก็ออกมาเพียงแค่นี้นะครับ ยังไม่มีกำหนดฉายหรือว่าสตูดิโอที่ทำอนิเมะเรื่องนี้เลยนะครับ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเขาเนี่ยจะประกาศกำหนดฉายหรือว่าออกมาประกาศถึงสตูดิโอทำอนิเมะเรื่องนี้ตอนไหนนะครับ คือประกาศออกมาแค่นี้จริงๆ คลิปประกาศเนี่ยผมจะแปะไว้ใต้ description สามารถคลิกลิงก์ไปรับชมกันได้ ประกาศออกมาแค่นี้ ผมก็หวังว่าให้นีโนะนางเอกของเราเนี่ยมีบทมากๆในภาคใหม่นะครับ บอกเลยว่านีโนะเนี่ยเป็นนางเอกของเรื่องนี้นะ ผมขอบอกไว้เลยนีโนะคือนางเอกใช่ไม่มีใครเนี่ยสวยหรือว่าน่ารักเท่านีโนะเลยนะครับโอเค จบไปเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวคนจะมาดราม่าทัวร์ลงผมผมหนีละ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ